สวัสดีนะครับ YouTube ผมแตงนะครับ จากช่อง Superthankky นะครับ แตงเป็นโรคโดนบูลลี่การทำศัลยกรรม จนถึงไม่กล้าทำ YouTube จริงไหมนะครับ จริงป่าวะก็อาจจะจริงครับ ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ หลายๆคนจะรู้ว่าแตงไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมานะครับ โดยที่แตงเนี่ยให้ reference ทางแบรนด์นะครับ ก็คือชาอึนอู ซึ่งอยากได้จมูกและตาแบบนั้นมากๆ จริงๆต้องรู้นะครับทุกคนไม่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 ขอขอขออีกทีมันจะเริ่มยังไงดีวะ YouTube มันคือทุกสิ่งทุกอย่างของแตงเลยเว้ยทุกคน YouTube เป็นบ้านหลังแรก เป็นที่ safe zone ของแตง เป็นที่ทำให้คนรู้จักเยอะขึ้นมากๆ ทำให้ชีวิตตั้งดีขึ้น ตั้งมีเงินมีทองเยอะขึ้น มีคนรู้จักเยอะขึ้น มีโอกาสในการทำงานเยอะขึ้นมากๆทุกคน แล้วก็ทำให้ทั้งปิดหนี้ สิบสอง ล้านให้แม่ได้ YouTube มันคือทุกอย่างของแตงจริงๆนะเว้ยทุกคน จนการทำศัลยกรรม มันเหมือนคนที่เคยอยู่บ้านหลังเนี้ย แต่ไม่กล้ากลับบ้าน ตั้งเห็นคอมเมนต์ด่าตั้งทุกวันเลยทุกคน นี่ชาอูหรืออะไร หน้าแบบนี้ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาด้วยซ้ำ หน้าไม่ดี คำสารพัดจะด่าที่คนคนหนึ่งพอจะด่าได้นะครับ จนตั้งไม่กล้ากลับบ้านของตั้งครับทุกคน ตั้งไม่กล้ากลับไปทำ YouTube ตั้งไม่กล้าลงคลิปใน YouTube ซึ่งปกติตั้งจะมีความสุขกับการทำ YouTube มากๆ ทุกเสาร์อาทิตย์ แต่ต้องมีคลิปให้ทุกคนได้ดู ต้องมีการทดสอบ ต้องมีการรีวิวต่างๆ มันคือสิ่งที่ตั้งรักมากๆมากที่สุดเลยทุกคน แต่วันนี้เหมือนตั้งกำลังเจอคนที่แบบวิจารณ์ตั้งเยอะมากๆ จนเรารู้สึกว่าแบบหรือมันผิดจริงๆวะอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษนะทุกคนถ้าเกิดแบบมันดราม่ามากๆ ขอโทษนะทุกคนถ้าเกิดแบบมันดราม่ามากๆ ตั้งไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะครับ โดยที่ตั้งใช้ reference ของชาอึนอู ชาอึนอูเป็นคนหนึ่งที่ตั้งรู้สึกว่าเขาโคตรจะหล่อเลยอะแตงก็เลือกที่จะเอา reference เดียวนะครับที่ตั้งมีคือชาอึนอูเนี่ยไปให้ในโรงพยาบาล ซึ่งหลังที่ทำศัลยกรรมเสร็จนะครับแตงรู้สึกมีความสุขมาก เพราะตั้งอยากให้คนที่ติดตามนะเขาได้เห็นว่าเฮ้ยไปทำหน้ามาเป็นยังไงบ้าง ใช้เล็บชาอูเป็นยังไงบ้าง เจ็บไหม แชร์ประสบการณ์หน่อย ตั้งรู้สึกต้องมีความสุขมากๆ แต่หลังจากที่ลงคลิปไปตั้งก็โดนด่าเยอะมากๆเลยครับทุกคน โดนด่าเยอะมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ที่เรียกว่าบูลลี่ใช่ไหม อันนี้ที่เรียกว่าความเจ็บปวดจากคอมเมนต์ใช่ไหม ตั้งเข้าใจทุกคนเลยเว้ย ตั้ง ตั้งไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคนคนหนึ่งทำคลิปแล้วต้องสนใจคอมเมนต์ ทำไมคนหนึ่งทำคลิปจะต้องให้ค่าคอมเมนต์เยอะขนาดนั้น จนวันนี้ที่ตั้งโดนเอง ตั้งรู้สึกว่าตั้งรู้แล้วทุกคน ตั้งสารภาพเลยว่าตั้งคิดถึง YouTube มากๆ และตั้งอยากจะอธิบายแบบนี้นะครับ ตั้งไม่ได้อยากหน้าตาเหมือนชานอูนะครับทุกคน ตั้งเชื่อว่าถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีสักหนึ่งครั้ง แล้วหมอถามว่าอยากได้ reference แบบไหน คุณก็คงจะตอบไอดอลหรือคนที่คุณชอบมากๆ ให้กับหมอ โดยไม่ได้บอกว่าต้องหน้าเหมือนเขาเป๊ะๆ ทำจมูกทรงนี้ได้ไหม ตาแบบนี้ได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากที่ แต่แค่ชอบใครสักคนหนึ่งมากๆแล้วก็ลองส่ง reference ดูว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมเท่านั้นเองนะครับแต่อยากจะบอกว่าแตงคิดถึง YouTube มากๆแต่ขอโทษที่ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ของแตงหรือสิ่งที่แตงไปทำมามันทำให้ทุกคนรู้สึกแบบไม่สบายใจนะครับแตงรู้สึกว่าถ้าแตงทำอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่พอใจสิ่งที่แตงทำอยู่ต้องขอโทษนะครับโดยที่แตงต้องขอโทษจากใจจริงๆคือต้องพูดต้องไม่ต้องต้องไม่เตรียมสคริปต์มาเลยอะทุกคนแต่คือแบบ แต่แค่อยากอัดคลิปเนี้ยต้องไม่ได้คลิปแนวนอนมานานมากเลยนะทุกคนแต่ตั้งย้ายไปอยู่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ TikTok นะครับมันเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะทุกคนแต่สุดท้ายแต่ก็คิดถึงมาตลอดว่า YouTube มันมันคือหลักบ้านหลักของเราอะนึกออกปะและตอนนี้ก็ หนึ่งปีนิดๆแล้วนะครับที่ทำศัลยกรรมที่เกาหลีมาก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆต้องถือโอกาสมาขอโทษขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆอย่างนะครับที่ให้กำลังใจหรือว่าติชมเพื่อก่ออะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตอัปเดตหน้านะครับทุกคน โอเคนี่คือจมูกด้านขวานะครับ นี่คือจมูกด้านซ้าย นี่คือโครงหน้านะครับ แตงชอบศัลยกรรมนี้ไหม ทั้งชอบนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปนะครับทุกคนเป็นรูปก่อนทำศัลยกรรมนะครับคือรูปนี้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นตอนที่ยังไม่แต่งหน้าและตอนที่แต่งหน้าแล้วนะครับทุกคนคิดว่ามันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับแตงแตงรู้สึกว่ามัน มันเปลี่ยนมากเลยเว้ยทุกคนมันเปลี่ยนจริงๆนะทั้งโครงหน้าการยิ้มของเราหรือว่ารูปหน้าจมูกต่างๆทุกอย่างมันดูละมุนขึ้นเว้ยซึ่งทุกคนอาจจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าเนี่ยแตงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่เราแต่แตงรู้สึกว่ามันละมุนขึ้นมันโอเคขึ้นมันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นทั้งตั้งยังขอบคุณนะหลายคนบอกว่าไปทำศัลยกรรมทำไมหน้าเดิมก็ดีอยู่แล้วไม่ได้แตกต่างเลยอะไรเงี้ยคือ การทำศัลยกรรมที่เกาหลีมันไม่ได้เปลี่ยนจากคนนี้เป็นคนนี้แต่มันเปลี่ยนจากตัวเราเองที่ดูเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นจมูกที่ดูละมุนขึ้นโครงหน้าที่ดูละมุนขึ้นตาทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ตั้งได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับมีคนทักว่าดูดีขึ้นเราทำแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราทำไปจังเลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วจะต้องอัปเดตใน TikTok นะครับทุกคนแต่ว่า ตั้งอยากกลับมาในบ้านของตังจริงๆคือที่ YouTube นะครับก็ไม่รู้ว่าคนที่ติดตามตังยังจำตังได้อยู่ไหมนะครับ แต่ตังจะบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ตังไม่รู้จะพูดคำว่าขอโทษได้ไหมที่ทำศัลยกรรมหรือว่าจะพูดว่า ศัลยกรรมนี้มัน คือมันดีแต่มากๆแต่มันไม่ดีสำหรับทุกคนหรือเปล่าเนี่ยตังไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกครั้งที่ตังทำอะไรที่มันดราม่าหรือแบบ ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนแบบติชมตังก็จะเอามาคิดตลอดว่าโอเคเรารู้ตัวนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย แต่รอบเนี้ยตังแค่รู้สึกว่าตังก็รู้ตัวตังทำอะไรอยู่แต่มันกลายเป็นว่าแบบ ต้องโดนด่าเยอะมากเลยทุกคนแบบ ด่าด้วยความสะใจด่าด้วย ทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับศัลยกรรมนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยยังอยากขอบคุณ Beauty Surgery นะครับขอบคุณพี่จอยขอบคุณพี่เจนนะครับที่แบบ พาทั้งไปทำตั้งยังรู้สึกว่าตั้งคิดถูกมากๆเลยทุกคนที่ตั้งไปทำที่นั่นชีวิตต้องเปลี่ยนไปจริงๆอะทุกคนในชีวิตจริงตั้งได้ไปงานเยอะขึ้นมากเลยเว้ยทุกคนรู้ไหมต้องได้ไปอีเวนต์ด้วยนะต้องทำ YouTube มาหลายปีต้องไม่เคยได้ไปอีเวนต์เลยเว้ยยังได้รับโอกาสในการรีวิวสินค้าตั้งได้ entertain ทุกคนตั้งได้ ลองเครื่องสำอาง counter brand หรือแบบตั้งได้ลองพวกของที่อยู่ใน Sephora ด้วยนะทุกคนตั้งมีเรื่องเยอะมากที่อยากอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับขอบคุณพี่เจจริงๆที่แบบพาทั้งไปทำแล้วก็ขอบคุณพี่จอยที่ดูแลต้องเป็นอย่างดีมากๆนะครับตอนนี้ต้องไม่รู้จะพูดอะไรแล้วทุกคนต้องแค่รู้สึกว่าต้องอยากพูดไปเรื่อยๆต้องไม่ได้ทำ YouTube มานานมาก ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆมากๆจริงๆสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ